สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาจับไพ่ทาโร่ทายกับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ มีทั้งตรงและไม่ตรงนะครับ รับชมไปเพื่อความบันเทิงนะฮะ ถ้าถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กันได้นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งครับได้ไพ่ แปดถ้วยนะฮะชาวกรกฎเปิดมาแปดถ้วยเลยนะฮะ ใบที่สองได้แปดดาบนะครับโอ้เลขแปดมา สองใบเลยนะฮะ ใบที่สามแปดไม้โอ้โห เลขแปดต่อกันเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะใบที่สี่ครับได้ อัศวินเหรียญนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ จับไพ่ทายมาก็เป็นครั้งแรกที่หยิบได้ไพ่ เลขเบอร์เดียวกันทั้งสามธาตุนะฮะอ่ะเมื่อไพ่ออกมาอย่างนี้เราก็มาต้องทายกันต้องทายกันตามหน้าไพ่นะฮะก็คงจะเป็นการทายแบบกว้างๆอย่างที่บอกนะครับสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมีไพ่ แปดถ้วยนะครับมันเป็นการบ่งบอกว่า ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนโดยประมาณนะครับโดยประมาณอาจจะเป็นหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยมิถุนายนเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยอาจจะมีเหตุ ให้ต้อง โยกย้ายหรือมีการไปทำภารกิจบางอย่างด้วยความจำเป็นนะฮะอย่างเบาๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าคุณอาจจะมี คำสั่งนะครับหรือมีคำร้องขอจากผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้านายนะครับหรือลูกน้องหรือผู้ที่คุณผูกพันแล้วก็มีภาระการทำงานที่ต้องเกี่ยวโยงกับเขานะครับ ในเรื่องของการออก นอกพื้นที่นะครับคุณจะต้องเดินทางไปหา นะฮะ อันเนื่องมาจากภาระจำเป็นอะไรบางอย่าง นะครับคือรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวว่า สาเหตุที่คุณต้องเดินทางไป อาจจะเป็นระยะสั้นระยะไกลก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับแต่เรียกได้ว่ามันมีเหตุจะต้องทำให้คุณเนี่ยต้องออกเดินทางนะครับ เช่นมีการไปอบรมมีการไปประชุมต่างจังหวัดหรืออาจจะมีการต้องเดินทางไป เยี่ยมไปพบปะผู้คนอะไรบางอย่างเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบอื่นนะแต่มีแน่นอนนะครับดูสถานการณ์แล้วมิถุนายนนี้น่าจะได้ไปนะฮะใบที่สองครับเลขแปดมาอีกแล้วครับ เลขแปดฮะได้แปดดาบนะฮะ แปดดาบในที่นี้ มันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า อืม คุณต้องไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือหรือเปล่าครับอาจจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าเขาไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้ เช่นเดินทางไปเยี่ยมเยียนเดินทางไปพบปะพูดคุยเดินทางไปขอความรู้ขอคำแนะนำอะไรบางอย่างนะครับ หรือถ้าไม่ใช่กรณีของการเดินทางไปเยี่ยมเยียนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า คุณจำเป็นต้องเดินทางอันเนื่องมาจากว่าการติดขัดปัญหาในเรื่องของการทำงานอะไรบางอย่าง มีแนวโน้มสูงนะครับอันนี้ผมมองว่า คุณอาจจะมีในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนแปลงที่ทำงานอันเนื่องมาจากว่าคุณอาจจะมีการ พูดคุยกับคนใกล้ตัวมีการ วิเคราะห์นะครับว่าที่ผ่านมาในการทำงานตรงนี้ณจุดนี้ณที่ทำงานตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับคุณเพียงพอไหมหรือคุณทำงานอยู่ตรงนี้แล้วมัน มันไม่ ไม่ก้าวหน้าไม่เจริญเติบโตหรือสไตล์การทำงานเนี่ยมันไม่เหมาะกับตัวคุณคุณอาจจะเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในใจคุณนะครับโดยเฉพาะวัยที่กำลังอยู่ในช่วงวัย กลางๆนะอาจจะสักประมาณ สองปลายๆสามต้นๆสามกลางๆเนี่ยน่าจะมีความคิดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าการทำงานณจุดนี้เนี่ยมันมันถูกวางกรอบมันมีเงื่อนไขเยอะ บางคน มีแนวโน้มสูงว่าถ้าหากคุณเป็นไปได้นะว่าคุณทำงานราชการอะไรบางอย่างคุณอาจจะมีการ พิจารณาว่า ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวดีหรือเปล่าหรือธุรกิจ ในครอบครัวของคุณเนี่ยมันขาด ผู้สานต่อนะฮะคุณสามารถที่จะ ออกไปทำงานนี้ได้ไหมมันเป็นการทบทวนนะฮะเป็นการทบทวนแต่ใจเนี่ย มีแนวโน้ม ว่าจะเปลี่ยนงานนะอันนี้ต้องบอกตามหน้าไพ่นะครับทีนี้ จากหน้าไพ่นะครับแปดถ้วยแปดดาบแล้วก็มาแปดไม้เนี่ย แปดไม้ตรงนี้บอกอะไรฮะบอกสถานการณ์ที่เรียกว่าถ้าหากคุณกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน รอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างซึ่งการชัดเจนตรงนี้เนี่ยมัน มีแนวโน้มสูงว่าคุณจะต้อง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายและ ไม่ได้อยู่จุดเดิม ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดิมก็ได้ ได้งานใหม่ ได้ ขยับขยายนะฮะหรือบางคน อันนี้อาจจะแปลกนิดนึงอาจจะเป็นสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะคือทำงานในหน่วยงานราชการแล้ว ไม่ใช่แนวอ่ะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเองก็ เป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีการ ลาออก นะฮะลาออกจากงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวทีนี้สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวนะสายพ่อค้าแม่ค้าเจ้านายตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวมันเป็นไงมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงแผนธุรกิจหรือเปลี่ยนแปลงพื้นที่ทำงานหรือสไตล์ธุรกิจก็ได้เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าในเดือนนี้การทำงานธุรกิจของคุณเนี่ยมัน มันไม่ได้กำกำไรเท่าที่ควรนะฮะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการขาดทุนนะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของการ เลิกกิจการอ่ะปล่อยร้านให้เซ้งให้คนอื่นไปเซ้งต่อแล้วคุณก็ขยับขยายโยกย้ายไปทำงานใหม่ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับเจ้านายนะคนที่เป็นเจ้านายคนที่เป็นเจ้าคนนายคนมีลูกน้องเนี่ย เดือนนี้อาจจะต้องบริหารในเรื่องของ การทำงานนะครับบางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายโดยเฉพาะช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนนะฮะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงแล้วก็เตรียมวางแผนสำหรับการปรับแก้ปัญหานะครับ ซึ่งไพ่สองใบหลังนี้ สถานการณ์มันจะ มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับคุณอาจจะมี ผู้ส่งสารที่ดีมีข่าวดีๆกับธุรกิจคุณคุณอาจจะมีช่องทางเช่นการได้สินค้าตัวใหม่มาทำตลาด การได้ช่องทางในการประสานงานหรือส่งสินค้าเพื่อวางจำหน่ายนะครับหรือบางคนอาจจะมีที่มีทาง ย้ายทำเลเปลี่ยนทำเลดีๆก็เป็นไปได้นะครับส่วน ผมมองว่าสายงานราชการเนี่ยอาจจะได้เป็นเรื่องของการ อืมถ้าไม่โยกย้ายนะครับก็อาจจะเป็นการลาออกอะออกจากราชการแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือไปทำอาชีพอื่นที่คุณมีใจมุ่งมั่นนะครับส่วนใบสุดท้ายเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่า ถ้าหากคุณกำลังมุ่งหวังมุ่งหวังเกี่ยวกับการค้าขายการทำผลกำไรต่างๆการ เริ่มธุรกิจใหม่ๆเป็นเรื่องดีนะครับคุณจะมี โอกาสคุณจะมีทิศทางคุณจะมีสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนกับการออกไปทำธุรกิจถ้าหากคุณทำงานประจำมันอาจจะเป็นช่องทางว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับงานคุณอาจจะไม่เปลี่ยนได้ทำงานเดิมคุณจะมีเรื่องของ การเดินทางไปอบรมความรู้เดินทางไปขอคำแนะนำเดินทางไปปรึกษาผู้รู้ นะครับเพื่อที่จะทำให้งานของคุณนะมีความสำเร็จก้าวหน้าเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็คือแนวโน้มเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของชาวลัคนาราศีกรกฎทีนี้มาดูเรื่องเงินบ้าง บอกเลยว่าเรื่องเงินช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคุณอาจจะติดขัดเรื่องของการเงินนะครับใครที่เป็นเจ้าหนี้นะครับระวังลูกหนี้ไม่จ่ายเงินคืนระวังลูกหนี้หนีหนี้หาข้ออ้างสารพัดนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องของการหมุนเงินจะติดขัดนิดนึงไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ นะครับหรือ มีการใช้จ่ายเงินที่เรียกว่า ถ้าเป็นการลงทุนนะ ช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกคุณอาจจะมีการลงทุนที่ ไม่ได้ผลกำไรมากนักรวมไปถึงการขาดทุนนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดีนะครับ ทีนี้ การเงินเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่ช่วงสัปดาห์เริ่มสัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับคุณมีลู่ทางในการหมุนเงินมีช่องทางในการหารายได้มากขึ้นหากจะทำรายได้เสริมหรือหางานเสริมเนี่ย ค้าขายหรืออะไรก็ตามนะครับหรืองานทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะฮะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่สามเป็นต้นไปโดดเด่นจะมีช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับจะเหมาะสำหรับการหารายได้เสริมและการ จัดการเรื่องของการหาทรัพย์สินเงินทองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ สำหรับวันนี้ madutarot สวัสดีครับ